สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองได้เลยนะคะ ถ้าเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ไม่เคยโกหกใคร ไม่ตกเอาใจใคร ค่อนข้างที่จะตรงและแม่นยำต่อผู้ที่รับฟังคำทำนายนะคะ และทุกคลิปพี่หมอทำเป็นดวง random นะคะ ดวงอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านท่านใดนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือบางคนก็บอกว่าตรงทั้งหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูเป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต หรือดูเพื่อความบันเทิงนะคะ วันนี้มาเช็คพลังงานดวงความรักนิดหนึ่งค่ะ หลังจากสงกรานต์นะคะ ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน relax พลังงานให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ พี่หมอต้องขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวทุกท่านนะคะ อนุญาตให้พี่หมอเปิดคำทำนายนี้ด้วยนะคะ เช็ควันที่นะคะ หากตรง หากพลังงานตรงกับทุกท่านก็ไปต่อกับพี่หมอได้เลยนะคะ หากว่าไม่ตรงหรือไม่ถูกอกไม่ถูกใจก็วางไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ดราม่านะคะทุกท่าน เช็คพลังงานนิดหนึ่งนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากนี้ไป ว้าว The Empress คุณคะ The Empress คุณเห็นไหมคะ ความเขาเรียกว่าความ abundance ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง มั่งคั่งเหลือเฟือ จะบังเกิดเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ใครที่เหมือนรอคนรัก รอการมั่นหมายแต่งงาน การสร้างครอบครัว คุณมีเกณฑ์ได้รับพลังงานนั้นสูงมากเลยนะคะ พลังงานตรงกับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ คุณมีบุญบารมีสูงมาก ผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ณตอนนี้ และคุณจะได้ผู้คู่ที่ดีมากๆค่ะ คู่ที่ support ของคุณได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ และเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะมีศีลเสมอกันนะคะ บารมีถึงกันที่เป็นคู่ของคุณนะ เขาเรียกว่าคู่บุญคู่แท้ คู่สร้างคู่สมนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีมากๆเลย ผู้ที่ได้ไพ่ใบนี้ หรือคนที่เหมือนไปร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรองค์พระแม่อุมาเทวีนะคะ องค์พ่อพระศิวะนะคะ พลังงานหน้าไพ่ที่พี่หมอสำหรับสัมผัสได้ เป็นคนที่มีพลังงานความเป็นแม่สูงมากนะคะ ถ้ามีลูกน้องบริวารก็มีลูกน้องบริวารที่เคารพเชื่อฟังนะ ถ้ามีบุตรอยู่แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นแม่สูง ดูแลเอาใจใส่บุตรเป็นอย่างดี หรือคนคนนี้ที่คุณดิวอยู่นะคะ เขาต้องการให้คุณเป็นแม่ของลูกเขาค่ะ หรือเป็นพ่อของลูกเขา แต่พลังงานเนี้ยเขาต้องการที่จะมีบุตรกับคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณยังไม่ไม่มีไม่มีบุตรนะคะ หรือการรอให้กำเนิดบุตร คุณก็จะได้รับพลังงานจากหน้าไพ่ตรงนี้แหละ คุณมีเกณฑ์ได้มีบุตรกับคนที่คุณรักสูงมากนะคะ โอเคนะ พี่หมอจะเปิดทั้งหมดห้าใบนะคะทุกท่าน The Last uh, Judgment นะคะ เขาเรียกว่าเป็นไพ่บุญธรรมกรรมแต่ง สองใบนี้คือศีลเสมอเจอกัน คุณเองเหมือนมีวิบากกรรม อาจจะวิบากกรรมเกี่ยวกับเด็กด้วยนะ คนที่มาผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ โอเคนะ อาจจะเคยผ่านกัน ทำแท้งมาอะไรมาอย่างเงี้ยขอให้ทุกคนไปทำบุญให้กับเด็กๆนะคะที่เขามีปัญหาทางด้านครอบครัวหรือตามสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะถวาย บริจาคอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าหลังจากเนี้ยเขาเด็กคนเนี้ยค่ะ นะคะเขาจะมาส่งเสริมในเรื่องความรักของคุณเขาค่อนข้างที่จะห่วงและรักคุณมากเขาอยากให้คุณเจอคนรักคู่ครองที่ดีนะคะพลังงานที่สื่อออกมาเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะเนี่ยพลังงานที่แบบเหมือนหลังจากที่ทุกคนได้มาเจอคลิปนี้ไปให้ทุกคนตามทำทำตามที่ไพ่แนะนำนิดหนึ่งนะคะเป็นพลังงานของคนที่รักน้องหมาน้องแมวได้ด้วยคนที่เกิดในปีชวดได้ด้วยเช่นกันนะคะคุณจะได้มีชีวิตที่อิสระและปลดปล่อยมากยิ่งขึ้นถ้าคุณปลดปล่อยความทุกข์ ที่ติดตัวคุณมานะคะพลังงานไพ่ใบนี้นะคะให้คุณทำบุญนะคะถวายโลงศพ ผ้าดิบผ้าขาวด้วยนะคะจะเป็นอะไรที่ดีมากและหลังจากนั้นให้คุณจุดธูปสิบหกดอกนะคะกลางแจ้งกรวดน้ำผ่านพระแม่ธรณีนะคะสวดเป็นบทสวดพญายมราชต่อด้วยบทสวดของพระแม่ธรณีแล้วก็กรวดน้ำนะคะระลึกบุญเนี้ยให้กับเจ้ากรรมนายเวรและให้กับเด็กนะคะที่คุณเหมือนมีวิบากกรรมในตรงเนี้ยให้กับเขานะคะชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนนะคุณอาจจะผิดหวังเสียใจไม่ค่อยจะสมหวังในเรื่องของความรักนะที่ผ่านมาถ้าคุณอยากให้เป็นคู่แท้คู่บุญของคุณคนนี้ นะคะเป็นคู่ของคุณจริงๆและเป็นรักครั้งสุดท้ายก็ลองทำดูนะคะไม่เสียหายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกท่าน Six of Swords พลังงานหกดาบดีขึ้นแน่นอนค่ะเนี่ยเหมือนทุกอย่างมันเดียวดายเคว้งคว้างมาก่อนนะสู้ด้วยลำแข้งตัวเองสู้โดยลำพังอยู่กลางทะเลนะความหมายของหน้าไพ่เนี่ยต่อจากนี้ไปชีวิตของคุณจะหลุดพ้นนะคะให้คุณนะคะทำบุญ เกี่ยวกับปล่อยปลาหน้าเขียงปล่อยกบหน้าเขียงอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะได้เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศพักผ่อนเยียวยานะส่วนความรักของคุณหลังจากนี้ไปนะคะจะมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์พัฒนาในเรื่องของอะไรในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้อยู่ด้วยกันนะสำหรับรักทางไกลต่างประเทศที่มีการทำเอกสารเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะเกี่ยวกับวีซ่าคุณก็จะได้รับเหมือนผลวีซ่าของคุณผ่านทุกอย่างจะราบรื่นเรียบง่ายขึ้นถ้าคุณทำตามพลังงานหน้าไพ่แต่ละใบแนะนำนะคะเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศได้เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพักผ่อนสูงมากเลยนะคะต่อจากนี้ไปคุณจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายพลังงานคนที่เกิดธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ด้วยนะคะ ว้าวคุณค่ะ Nine of Pentacles ทำเถอะค่ะเนี่ยพลังงานเห็นไหมมีคนจะเดินทางมาหาคุณเร็วๆนี้เลยค่ะมีเกณฑ์พบเจอกันเร็วๆนี้เลยคนเนี้ยนะคะอัศวินถือถือเหรียญพลังงานคนเกิดปีมะเมียได้ด้วยเนี่ยคนที่จะมานำพาชีวิตคุณให้หลุดพ้นจากสิ่งที่คุณเจออยู่กับความทุกข์ความลำบากใจ นะคนคนนี้มาพร้อม support ดูแลคุณเนี่ยถ้าคุณรอเหมือนรอเงินในการ support ในการช่วยเหลือจากเขาเขาก็เหมือนคุณจะได้รับเงินตรงนี้ด้วยนะคะเงินเกี่ยวกับการ support ดูแลการลงทุนบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยร้องขอกับคนคนนี้ไปนะเขามีเกณฑ์การเดินทางมาเร็วๆนี่แหละค่ะนะคะตัวเขารักคุณมากคิดถึงคุณมากเลยความรักความสัมพันธ์เป็นรักที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันนะคะเนี่ยพลังงานสวยงามมากคุณจะได้พบเจออะไรที่แบบแสงสว่างในชีวิตมัน bright ขึ้นมันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้วค่ะคนคนนี้เป็นคู่ที่แบบว่ามาคอย support เขาเรียกว่าเป็นผู้ให้มากๆเลยนะคะเป็นคู่ที่จะส่งเสริมเป็นคู่รักที่ให้ความปลอดภัยให้ความอบอุ่นให้ความมั่นคงกับชีวิตคุณมากๆเลยค่ะคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้พลังงานตรงกับคนที่เกิดในธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วยนะคะปีมะเมีย โอเคใบสุดท้ายนะคะทุกท่าน Five of Wands พลังงานห้า ห้าไม้เท้าพลังงานตรงกับคนที่เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วย พลังงานตรงนี้มันอุปสรรคปัญหาของคุณและเขาอะตามที่พี่หมอเคยบอกเลยตามหน้าไพ่เลยนะคะเนี่ยโดยหลักๆแล้วพี่หมอรู้สึกจะเจอพลังงานเหมือนเป็นรักทางไกลนะคะต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาอย่างนี้เด่นชัดมากมันเป็นในเรื่องของเวลาค่ะที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยนะคะเวลาต่างกันหรือความคิดบางสิ่งบางอย่างทัศนคติบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะด้วยเรื่องของภาษาด้วยในการสื่อสารที่มันเป็นอุปสรรคของคุณอยู่เพราะฉะนั้นคนเราเรียนรู้ได้ค่ะนะมันศึกษาเรียนรู้ภาษาเพิ่มเติมนะหรือไม่ก็รู้ใจเขารู้ใจเราเอาใจใส่ซึ่งกันและกันพยายามเข้าใจและมีเหตุผลคนคนนี้เขาชอบคนมีเหตุผลเขาชอบในตัวตนของคุณเองคือความเป็นตัวของตัวเองนะความรักของคุณหลังจากนี้ที่มีอุปสรรคนะมันเป็นบททดสอบเดี๋ยวคุณจะก้าวผ่านมันไปได้แน่นอนอดทนอีกนิดหนึ่งนะคะและมีเกณฑ์ได้พบเจอกันในเร็วเร็ววันนี้สูงมากเลยนะคะพลังงานตรงกับคนเกิดลงท้ายด้วยเลขห้านะคะลงท้ายด้วยเลขสามลงท้ายด้วยเลขหกอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาดูใต้สำรับนิดหนึ่งค่ะพลังงาน Eight of Swords เนี่ย คุณจะได้รับความสำเร็จนั้นที่คุณรอคอยได้รับความชัดเจนกับความรักในครั้งนี้เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้นำสูงมากอาจจะดูนิ่งเงียบเดาใจยากแต่เขาซ่อนด้วยความแบบเรียกว่า อบอุ่น เป็นพลังที่ปกป้องดูแลคุณสูงมากคนคนนี้เข้ามานะคะอายุยี่สิบห้าบวกขึ้นไปไม่เกินสี่สิบห้าบวกนะคะที่คุณดิวอยู่ณตอนนี้นะคะพลังงานเนี้ยเด็กถือดาบนะคะเอ่อขออภัยนะคะหนึ่งดาบ พลังงานที่จะได้ปลดล็อกปลดปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณปัญหาทุกอย่างจะมีการแก้ไขเกิดขึ้นนะได้พบปะพบเจอนะคะได้มีความชัดเจนนะคนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด็ดเด็ดเดี่ยวมากรักใครรักจริงความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะให้ใจแล้วคือให้คุณแค่คนเดียวแน่นอนเพราะถ้าคุณคิดมากว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่านอกใจคุณหรือเปล่าตามพลังงานที่หน้าไพ่ที่พี่หมอสัมผัสได้อะไม่มีนะคะเขามีคุณคนเดียวแล้วเขาก็เลือกแล้วด้วย เป็นพลังงานธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะพลังงานคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลขหนึ่งก็สูงมากคุณจะมีแสงสว่างในชีวิตของคุณเขาเลือกแล้วเขาพร้อมที่จะมีอนาคตร่วมไปกับคุณนะคิดถึงเรื่องการแบบมีบ้านมีครอบครัวมีรถมีบุตรนะวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างความจริงนั้น จะปรากฏในเร็วๆนี้คุณจะได้รับความจริงความเรียกว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาชัดเจนออกมาจากปากของเขาแน่นอน มาเช็คพลังงานใบสุดท้ายนะคะว่าขอความรู้สึกของเขาแบบชัดเจนเลยหนึ่งใบนะคะ ขอความรู้สึกเขาตอนนี้ ที่มีให้คุณแบบชัดเจนเลยโอ้โหค่ะ คุณขาพลังงานคนเกิดธาตุดินลงท้ายด้วยเลขสองสูงมากธาตุดินคือมังกรพฤษภกัน คุณเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอนค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นดวงจิตของเขาที่เขาตามหาในทุกภพทุกชาติ เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ เป็นรักแท้ของเขานะคะเนี่ยเขาเรียกว่า infinity พลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคุณและเขาเขาเรียกว่าพลังงานการเป็นคู่กันสูงมาก พลังงานสองเหรียญเป็นคู่ที่ support ในทุก ๆ อย่างนะคะเขาคิดว่าคุณพร้อมพร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกของเขา เขาคิดจินตนาการเกี่ยวกับคุณมากๆมายมหาศาลเลยโชคดีนะ